ครับผมครับท่านครับ นับกันนับเยอะ
เข้ามาเข้ามาอยากถ่ายรูป
เจริญเจริญลูกเอ้ย
มาแม่อ่านเข้ามาแม่อ่านเข้ามาแม่อ่านเข้ามาเร็วๆพนมมือเนอะ
ไฟมันยอดแสงจริง พุ่งไปเลย เขามีไลน์กันอยู่
มหาโภควโห อาภุคาโคมหาจัปปายนามุพระ
กฐิน ธารกิจให้ถูกต้องพ้องขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์
อากาศแล้วตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้คณะ พระภิกษุสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง
ว่ายังไงที่แจกลอตเตอรี่แล้ว ให้ผู้มาร่วมทำบุญครับ
ขอเจริญพร ผู้ที่มาทำบุญในวันนี้ก็ ทุกคนก็มีความหวังหวังอยากจะได้บุญ หวังอยากจะรวยเนาะ ดังนั้นสิ่งบางสิ่งบางอย่างของที่ แจกไปอาจจะ เป็นของที่ระลึกแต่ในวันนี้ก็เลยถือโอกาส เผื่อมีใครบางคน อาจจะได้6 ล้านหรือถูกรางวัล เพื่อที่จะเป็น โชคลาภ เพราะว่าคนเรานี้ ถ้ามีความหวังแล้วมันก็จะมีความ ชื่นใจดีใจว่า ลอตเตอรี่ในวันนี้เนี่ยแจกไป500 ใบเนี่ย คิดว่าน่าจะมีคนโชคดีอย่างน้อยๆคน500 คนเนี่ยมีคนโชคดีเนี่ยถือว่าก็ยังดีกว่าที่ไม่มีใครโชคดีเลยแต่ในวันนี้มีแน่นอนในวันที่1 ธันวาคม ที่จะถึงนี้ดังนั้นพระอาจารย์ก็ อยากจะให้ คนที่มาร่วมบุญร่วมงานในวันนี้ มีความหวังในตรงนั้นถึงจะไม่มากมายแต่ก็เป็นความสุขเป็นความดีใจเป็นความ หวังนิดหน่อยสำหรับในชีวิตปีละครั้งที่มาร่วมบุญกฐิน ก็ ขออนุโมทนากับ ญาติโยมผู้มาร่วมบุญในวันนี้ทุกท่าน